สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เรียนออนแฮนด์สัปดาห์นี้นะคะ ก็รายวิชาภาษาไทยของเราก็อยู่ที่เรื่องอักษรนำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำอักษรนำในภาษาไทยนะคะ คำในภาษาไทยที่มีอักษรนำอยู่นะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะด้วยกัน คือแบบที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบที่ 1 เป็นยังไง แบบที่ 1 ก็คือตัวอักษรพยัญชนะต้นนะคะนักเรียน มันจะผสมเสียงไปกับตัวหอหีบที่นำหน้าอยู่ ซึ่งอักษรนำของเราจะมีทั้งหอนำแล้วก็อนำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบหอนำกันก่อน แบบหอนำจริงๆ จะมีตัวอักษรที่นำอยู่หลายตัวด้วยกันนะคะ ตัวอักษรพยัญชนะต้นเนี่ยจะผสมเสียงไปกับหอหีบเลย รวมกันไปเลย อย่างเช่น หอนำนอ ก็จะกลายเป็นหนอ หอนำงอ ก็จะกลายเป็นหงอ หอนำยอ ก็จะกลายเป็นหยอ แบบนี้นะคะ เราจะอ่านควบเสียงกันไปเลย มาดูจากตัวอย่างแรกนะคะ หอนำนอเป็นหนอ หนออนอ ก็อ่านว่า หนอน ตัวอย่างที่ 2 หอนำยอเป็นหยอ หยอเอียบอ ก็อ่านว่า เหยียบนะคะ ส่วนนอกจากหอนำเนี่ยก็ยังจะมีอนำ ซึ่งอนำในภาษาไทยมีอยู่เพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้นนะคะ 4 คำ คำแรกก็คือคำว่า หย่า อนำยอเป็นหยอ หยออาหยา หยาเอก หย่า คำที่ 2 อนำยอเป็นหยอ หยออูหยู หยูเอก อยู่ คำต่อมา อนำยอเป็นหยอ ยออางอหยาง หยางเอก หยาง และคำสุดท้าย อนำยอเป็นหยอ ยออากอ อยาก หรือจำง่ายๆ ก็คือ หย่า อยู่ อย่าง อยากนะคะ มีอยู่แค่ 4 คำ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างหอนำที่ปรากฏรูปหอควบกับพยัญชนะต้นนะคะ ตัวอย่างคำแรก หอนำมอเป็นหมอ หมออี หมี หอนำลอเป็นหลอ ลออุมอ หลุม หอนำนอเป็นหนอ หนออนอ หนอนนะคะ ตัวที่จะผสมหอหีบได้โดยจะปรากฏทั้งตัวหอหีบ แล้วก็ตัวที่มาผสมคือพยัญชนะต้นนะคะ จะมีงองู ยอผู้หญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ ตัวอย่างต่อไป มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ หอนำงอเป็นหงอ หงออายอ หงาย ต่อมา หอนำยอเป็นหยอ ยออาหยา หยาโท หญ้า ต่อมาหอมอเอียวอ เหมียวนะคะ จะปรากฏว่าเห็นได้ชัดเจนว่าหอมันจะนำ มันจะควบกับตัวพยัญชนะต้น โดยนำการออกเสียงเนี่ยมันจะควบกันไปเลย โดยถ้าสมมุติเราจะอ่านแบบง่ายๆนะคะ อ่านไปเลยหองออายอหงายจบ หอยออายายาโทย่าจบนะคะ แต่ใครที่เพิ่งเริ่มต้นก็อ่านแบบหอนำงอเป็นหงอ หอนำยอเป็นหยอเหมือนคุณครูก่อนก็ได้นะคะ เด็กๆก็จะไม่สับสนเสียงนะคะ ต่อมาแบบที่2นะคะ จะไม่ปรากฏรูปหอหีบ โดยที่คำแรกพยางค์แรกค่ะนักเรียน มันจะออกเสียงสระอะ แต่ไม่มีหน้าตาสระอะ มันจะซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็พยางค์ที่2มันจะเป็นหอหีบ แต่มันก็จะไม่ปรากฏหอหีบเช่นเดียวกัน เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูนะคะ คำพวกนี้นะคะ ตัวแรกพยัญชนะต้นตัวแรกค่ะนักเรียน มันจะเป็นอักษรกลางแล้วก็อักษรสูงนะคะ อักษรกลางก็ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง อักษรสูงก็ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ โดยพยางค์ที่2เนี่ยนักเรียนพยางค์ที่2ก็คือส่วนนี้นะคะ พยางค์ที่2นะคะ จะเป็นพยัญชนะต้นเนี่ยจะเป็นอักษรต่ำ ไม่ว่าจะเป็นงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ ถ้าสมมุติมันเป็นไปตามสิ่งที่คุณครูพูดเมื่อกี้นะคะ พยัญชนะต้นพยางค์แรกค่ะนักเรียน เราจะเติมสระอะโดยอัตโนมัติ มันไม่ปรากฏรูป แต่เราจะรู้ได้เองเลยว่าเราต้องเติมสระอะเวลาอ่านนะคะ พยางค์ที่2 พยางค์ก็คือการเปล่งเสียง เปล่งเสียง1ครั้งเรียกว่า1พยางค์ พยางค์ที่2นะคะ เราก็จะรู้เลยว่ามันต้องเติมหอหีบอัตโนมัติก็คือคำหอนำของเรา อ่ะยังไงเดี๋ยวครูอุจะมาอ่านให้ฟัง อย่างเช่นตัวแรกสอเสือไม่มีสระอะไรเลย เราต้องรู้เลยว่ามันต้องใส่สระอะ มันก็จะกลายเป็นอ่านว่าสออะสะนออามอนาม มันจะไม่เป็นนออามอนาม แต่เราจะรู้โดยทันที ใช้เซนส์ของเรา รู้เลยทันทีว่าเติมสระอะปุ๊บต้องเติมหอหีบตามในพยางค์ที่2มันก็จะกลายเป็นหอนำนอเป็นหนอนออามอหนาม อ่านรวมกันว่าสะหนามนั่นเอง ก็คือจำง่ายๆ ถ้าไม่มีสระอะไร เติมสระอะอัตโนมัติ และต้องเติมหอนำพยางค์ที่2โอเคไหมคะ ดูตัวอย่างที่2ต่อเต่าตัวแรกไม่มีสระอะไรเลย เด็กๆจะต้องใส่สระ อะ มันก็จะอ่านว่าตออะ ตะ นะคะ พยางค์ที่สองเราก็ต้องรู้โดยอัตโนมัติว่าต้องเติมหอหีบเนี่ยตรงเนี้ยนักเรียนมันซ่อนอยู่ มันแปลงร่างอยู่มันซ่อนอยู่ข้างในนี้แหละนะคะเด็กๆก็ต้องรู้เองว่ามันต้องมีหอนำก็ใส่ไปหอนำลอเป็นหลอหลออีงอหลิงหลิงไม่เอกหลิงอ่านรวมกันเป็นตะหลิงนะคะ ตัวอย่างที่3กอไก่ไม่มีสระอะไรเลยใส่สระอะก็จะกลายเป็นกออะกะ พยางค์ที่สองเนี่ยนออกกอนกเนี่ยมันจะไม่อ่านว่ากะนกไม่ใช่เราต้องรู้โดยทันทีว่าเราจะต้องเติมหอหีบอัตโนมัติใส่หอหีบเข้าไป หอนออกกอหนกมันก็จะอ่านว่ากะหนก แบบนี้เป็นต้น ต่อมา ตัวอย่างต่อไปนะคะ เห็นไหมคะคำนี้ ดูเลยตัวแรกไม่มีสระอะไรเลยเติมสระอะมันก็จะอ่านว่าทออะทะพยางค์ที่สองอ่ะขึ้นต้นด้วยนอหนูเห็นไหมคะเติมหอหีบให้นอหนูก็จะกลายเป็นหอนำนอเป็นหนอหนออมอหนอมรวมกันเป็นทะหนอม ต่อมาสอเสือตัวแรกไม่มีสระอะไรเลยเติมสระอะสออะสะ เติมหอหีบอัตโนมัติหอนออีมอหนิมรวมกันเป็นสะหนิม ต่อมา ต่อเต่าพยางค์แรกไม่มีสระอะไรเลยเติมสระอะนะคะแล้วก็เติมหอหีบอัตโนมัติหอลออีงอหลิงหลิงไม้เอกหลิงรวมกันเป็นตะ หลิง แค่นี้เอง จำง่ายๆนะคะหอนำอนำถ้าไม่ปรากฏรูปแปลว่าจะต้องเติมสระอะนะคะสระอะใส่พยางค์แรกและเติมหอหีบใส่พยางค์ที่สองแต่ถ้าคำไหนที่มันไม่ตามกฎเกณฑ์กฎก็คือ พยัญชนะต้นตัวแรกนะคะจะต้องเป็นอักษรกลางแล้วก็อักษร สูงนะคะและพยางค์ต่อมาที่จะมาต่อท้ายตัวแรกของมันจะต้องเป็นอักษรต่ำถ้ามันไม่อยู่ในกฎเกณฑ์นี้ มันเป็นคำหอนำเด็กๆก็ต้องเติมหอหีบให้เขาโดยเห็นรูปนะคะแต่ถ้าสมมุติมันเป็นแบบนี้เด็กๆก็ต้อง อ่านโดยใส่สระอะและเติมหอหีบอัตโนมัติจำง่ายๆแค่นี้เอง อะมาหอมาอะมาหอมาคำแรกเนี่ยตัวแรกเนี่ยใส่สระอะ คุณครูนะคะมีใบงานให้นักเรียนคำเยอะแยะเลยนะคะให้นักเรียนฝึกทำใบงานนะคะมีคำ เยอะกว่าคุณครูยกตัวอย่างเด็กๆก็ทำใบงานแล้วก็ฝึกอ่านให้คล่องนะคะมีแบบใบงานที่อ่านเด็กๆก็อ่านแล้วก็อัดวิดีโอส่งให้คุณครูประจำชั้นให้เรียบร้อยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องหอนำฝากเด็กๆทำใบงานแล้วก็ ทบทวนโดยการอ่านแล้วก็อัดวิดีโอส่งด้วยนะคะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ